ร่วมกันร่วมกัน หลายๆคนดีฮะมันอบอุ่นดี ดังหลายๆคนดีดังคนเดียวอดตายหาย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ประทัดเตรียมไว้บ้างเปล่าลูกเอ้ย เอาไปร่วมกัน ดีไหมมา เอาผู้นำเอาผู้โส
รวยไม่รวย รวยไม่รวย เอาถูกไม่ถูก ถูกหรือไม่ถูก ถูกหรือไม่ถูก อ่ะ โอ้ยอย่าถามเลขเลย
ไปจุดที่กลางแจ้งเลย
สา ธุ
จุดที่กลางแจ้งกลางแจ้งจุดที่แจ้งเลยจะได้จุด
สาธุสาธุ ถูกครับแจ้ง พุทโธ มาพันโยพยานโน ธัมโมโลกุตโรโร สังโฆมังคพระโตจา อิเจตังรัตนตยังเอตัสสา นุภาเวนะ สัพพทุขาอุปัตวาสัพพะนรายาจานาตันตุ สัพพะโสที ระวันโต เม
พระทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสิงห์ ท้าทรงอากาศนะโมโพธิสัตโตอาคันติยามะปิติภะคะวา พระพุทโธยอดแก้ว พระพุทธแผนพายมาร รุ่น กูแอะบังเกิดขึ้นแล้ว ยะสะปุริสะทาโส มหาราพังปุริสังมิมิมิ ยะสะปุริสะทาโส มหาราพังปุริสังมิมิมิ ยะสะปุริสะทาโส มหาราพังปุริสังมิมิ
สาธุ
จุดธูปก่อน เอาโยมมาลุกจุดธูปก่อนก็ได้
โยมลุกขึ้นมาจ้ะ
คนละดอกละดอก
จุดธูปคนละดอกบอกดวงจิตดวงวิญญาณเจตพูด นะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำเจ้าภู ครูบาอาจารย์
เอาปาก
ในวันนี้ ว่าสุดยอดมาก เดินไปจุดธูปทางนู้นเลยจ้ะคุณโยม คนละหนึ่งดอกเท่านั้นนะคนละหนึ่งดอก
เดี๋ยวได้ไหว้พระกราบพระสมาทานศีล
ครับผม
แล้วก็บวงสรวงกลางแจ้ง
ขอได้ครับแต่เมื่อกี้ผม เห็นอะไรหลวงพ่อ ตอนที่ เปิดฟ้าเปิดดินเปิดโชคเปิดลาภ
ไม่อะไร จ้า ใครยังไม่ได้จ้า พี่เชนครับขอชุน ได้กันหมดแล้ว โอเคขอบคุณ
จากร้ายกลายมาเป็นดี ดวงใครที่ดีก็ดีโชติช่วงชัชวาลขึ้นไป
มีใบยัง มีใบยัง
ดีแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
พนมมือนะฮะเราจะได้กราบพระพร้อมๆกันไหว้พระกราบพระสมาทานศีลรับศีลก่อนเนาะหรือว่า เราต้องหมั่นไหว้พระไหว้เจ้าไว้ ไหว้พระไหว้เจ้ายิ่งไหว้ยิ่งรวยยิ่งไหว้ยิ่งสวยยิ่งไหว้ยิ่งถูกหวย พระคือพระเจ้าคือเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นต้น นะครับอย่าลืมนะเพราะพูดอะไรก็พูดจะนินทาอะไรก็นินทายกเว้น อย่าล่วงเกินพระ อย่าล่วงเกินเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อย่าล่วงเกินพ่อแม่อย่าล่วงเกินครูบาอาจารย์เป็นต้น นับถือไว้นะครับไปไหนก็ต้อง กลัวอดตาย เนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสูงสุดนะครับเพราะงั้นเราคนไทย อาราธนาศีลพร้อมๆกันเนาะอายุ มยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยังปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยังปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา
พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สา
สีเลนะนิพุติยันติ
สา
ปัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
ช่วงนี้นะครับเราจะได้ฤาษีเณรได้บวงสรวงกลางแจ้งเนาะ บวงสรวงกลางแจ้งนะ
มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
เลนะ ธัมมัง วิโภทยามา อิมินา สกาเลนะ สัง ฆัง วิโภทยา มา สา ธุ ยะ สา ธุ สักละเน นา ปิ เอ หิ วิญญาณโน ระหะ พุทธัง อัญเชิญ ธัมมัง อัญเชิญ สังฆัง อัญเชิญนะ บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพดาเจ้า ครูบา อาจารย์ดวงจิต ดวงวิญญาณเทพตะพูด เจ้าทุ่ง เจ้าท่า เจ้าป่า เจ้าเขา และภูมิเจ้าที่ พระเสือเมืองพระทรงเมืองพระ หลักเมืองหลักพระนครเอาใหญ่ ตั้งสมัยยุคทอง พระวดี สุโขทัยกรุงรัตนโกสินทร์กรุงธนบุรีกรุงศรีอยุธยา จนมาถึง กรุงเทพพระมหานครข้าพเจ้า